สวัสดีทุกท่านนะครับ เล่นอะไรก็ไม่รู้
เย้
ไป
เย้เย้เย้
เริ่มเลยดีกว่า
เย้เย้เย้
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ย
โอ้
ไม่ต้องรอเริ่มแล้วครับไปเลยฮะ
เย้เย้เย้
ไปก็ได้วะ
เขามีทักษะในการโดดครับ
โอ้โห วิ่งครับวิ่งดิครับวิ่งวิ่ง
นี่มัน Thunder
แล้ว
อุ้ยคอมกูเลย
Strike Thunder Strike
โอ้โห
Thunder Strike
โอ้โห โอ้โห ตกเลย โอ้โห
Thunder Strike
ทีพีแป๊บ
แหมอะไรอะไร
วิ่งสิครับจะจะย่องทำไม
แหม
ไม่ได้ไปปล้นบ้านคนอื่น
เรียบร้อย
นี่เหรอแมปที่ยากที่สุดไม่อยากจะเชื่อ
มันยากสุดแล้วใช่ไหม ไหน
ลอง
ไหน
มันเหมือนเหมาะสำหรับการวิ่งแข่งอ่ะ
ใช่
ไหนไหนไหน
เราก็ทีพีไปหาอย่างเดียวเลย แข่งกันมาใครถึงอะก่อนมา
นอนนอนนอน นอ
อุล่วง
น นอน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 
อุ้ยล่วงว่ะ
ล่วงอีกแล้ว
นอนนอนนอน
รับทีที ทีหายดอม
นอน
ยอมแม่งไปนู่นแล้ว
นอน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 แม่มล่วง
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวทีหาดอม
เย้
อ้าวร่วงหมดเลยไอ้ปั๊บ
เฮ้ยเรายังไม่ล่วง
ยังไม่รู้ โอ้
เรายังวิ่งต่อได้
ไม่ร่วงเลย เราขึ้นได้เลย แล้วก็
นี่วิ่งวิ่ง
ว่า
ชีวิตรอด
วิ่ง
มึงใช้เกมกันวะ
ต่อ
ไม่ได้เกียนเลย spawn spawn point เอา
แล้วก็
ไอ้ดอมอะไอ้ดอมมาถึงไอ้ดอม
ไม่เวลาจะร่วงก็กดครีเอทีฟไงเออเวลาจะร่วงก็
โกงชิ
เห็นใครยิง
รีบ enter
บหายเลย
ไม่รู้อ่ะ
space bar
สวัสด
เย้ถึงเส้นชัยแล้วยังไม่ถึง
ี
ไอ้จอ น้องไปแล้วครับ
วิ่งยาววิ่งยาว
ไปแล้ว
อ๋อวิ่งยาวครับยาวไปยาวไปกระโดดอ๋อเอือ
ยัง น้อง checkpoint checkpoint set home แป๊บ
เนี่ยวิ่งวิ่งต่อ checkpoint checkpoint
อ่ะ set home อ่ะ
checkpoint กระโดด
set home ไม่ได้
spawn point ดอม พิมพ์อย่างนี้
เขาเรียกว่าโหด set home set home
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งวิ่
นอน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 
งอ้าวล่วง
นอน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 
กระโดดครับอืมกระโดดอ้าว
นอนมาไงเนี่ยโอ
ล่วงว่ะ
้
ขึ้นไงวะ
ตัว เจ็บแป๊บ
ทีพีหาโดมแบบ
นอนนอนนอน มันโอ้เจ็บ
เฮ้ยลงถ้ำเลย อุ้ยตายนั่นไง
อ๋อลงข้ามเลย
ทีพีหาโดมต่อ
นี่เป็นไงไม่ห่วงไม่ตายโอ้
ดอมมัน game mode ไอ้คุย
โดแม่งโกง
เอาลองตีดูดิไม่ได้เกมโหมดแล้วหน่อยมั่วแล้ว
วิ่งต่อ ไม่เปลี่ยนแล้วนี่ไงขึ้นอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่โดม
เอาหัวกับ
ผมวิ่งครับวิ่ง
เยอะ
ผมพวกมึงทิ้งกูกันเลยใช่ไหม
วิ่งวิ่งเออ ยาวไปครับยาวยาวไป
แย่ ยาวไปอู้เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยเจอกล่องอุ้ยเพชรเต็มเลยอุ้ย อุ้ยเพชรเต็มเลยอุ้ยเพชร
อู้ยเพชร
ใช่สิกูงอนแล้ว
เพชร
แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนกูมองอะไรไม่เห็น
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วย
คอมกูแล้ว
เออคือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยเว้ย
คุณโดมครับ เออหลงทางแล้วว่ะ
เรามีตัวช่วย
หลงทางแล้วว่ะ
เอ้ยมีซอมบี้ด้วย
หลงทางว่ะ เก็บเพชรจนหลงทาง
ไม่น่าจะใช่ทางนี้แล้วล่ะนะ
มันคงจะทางเก่านั่นแหละ
เดี๋ยวฟอร์มหน้าพวกมึง
ไป
นี่ตามมาหาแล้ว มันทางไหนวะทางนี้เหรอ ทางไหนวะ
ทางไหน
ทางไหนวะ อ๋อทางนี้ลงด้านล่างเออ เอื้อ
ลงตามทางไม้
กูตกเอื้อ ตกเฮ้ยเราจะตายแล้วใครจะเอาเพชรบ้าง
ทางข้างล่างเหรอ
จะตายแล้วนี่ไงเพชรหล่นละ
ไปทางไหนอ่ะ ขึ้นตามไม้ไม่ใช่ทางไม้ ขึ้นมาขึ้นมา อยู่โน้ขึ้นมาโน้
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้น
ทางไม้ทางนี้
ทางนี้
มีเพชรด้วย ทางนี้
เออทางนี้เออครับครับโยมโทษทีครับ
เออ เฮ้ยพูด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 
อ๋อเลยคือคอมกูแหลกมากอ่ะ
ไปแล้ว
นอนนอนนอน
ไม่ใช่ทางนี้แหละ
ทางนี้
เออทางนี้อุ้ยมีรูป creeper ด้วย
โอ้ เจ็บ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 
นำแล้วครับตอนนี้ผมนำแล้วครับโอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้
โอ้โหตามมาติดๆครับตามมาได้โดนครับตามมาติดๆครับ
นี่ครับวิ่งยาวครับโอ้โหวิ่งไปแล้วครับ
แม่มเจ็บ โอ้โห
เมืองน้ำครับโอ้โห
วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับโอ้โห
วิ่งยาวครับวิ่ง checkpoint แป๊บ
ชิคอยชิคอย
แต่ไม่เคย checkpoint เลยนะ มีแต่ ที พีเอา
นอน นอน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 
นอนนอนนอน
นอนชิบหาย
นอนนอนนอนนำแล้วเว้ยนอน
ไหนแล้วเนี่ยนอน
นอน
นอน
ไปถึงเมืองทะเลทรายแล้วครับตอนนี้ เราทิ้งคุณคิมเอาไว้คนเดียวแล้วนะ
ไอ้พวก what the fuck พวก
ยาว
นอน
มึงทิ้งกูกันได้
เออไปทางไหนวะ
เฮ้ย
นอนนอน
ทีพีไหนมันแหลกมากอ่ะ
ไม่รับทีพีครับ ตอนนี้ลงถ้ำแล้วครับ
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ที่ลาวาครับ
อ๋อมีแค่ประตูเอนเดอร์แล้วครับ checkpoint แป๊บ
ไม่กล้าลงว่ะ
อ้าว นี่เดี๋ยวลงโชว์เลยเยี่ยมปึ๊บ
โคตรโกงเลยโดม นี่ทางนี้เว้ย
โอ้กูมาถึงนรกแล้วเพียง
เอา
นี่เขาลงกันอย่างคนฉลาดเว้ย ไปแล้วไปต่อแล้ว
อ๋อไปแล้วครับผม
ไปทางไหน อ๋ออุ้ยร่วง
ไปแล้วครับผมนำแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้เด็กชายโดมนำครับ
ทีบีไป
ไปแล้วครับโอ้ อะไรเนี่ย ต้นบอก ทางไหนแล้วเนี่ยโดม
ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะหลงทางแล้ววะอ๋อทางนี้
อ๋อ ทางไหนแล้วเนี่ยหลง
วิ่งสิครับตอนอู้ล่วง นั่นไงกูตายเลย
ไปแล้วครับผม นี่คืออะไร
มันต้องเหยียบอ่ะ
อ๋อเขาให้วิ่งด้วยความไวใช่ไหม
อุ้ยทำไมไวจังเลยคิม
ได้ ว้ายหรอ นี่
คิมมาไวเลย
นี่นี่ความสามารถ
ไปทางไหนต่อวะคิม
ไม่รู้ไหม
เอาแล้วมึงมา
กูก็เดินมา
เอาแล้วมึงมายังไง
ทีพีมาดิทีพีมาดิ
แล้วมึงมายังไง
ถึง
กูว่าทางนี้แน่เลย
ใช่แล้ว ถึงแล้วถึงพีระมิดแล้ว
ทางนี้หรือเปล่าวะ
checkpoint แป๊บ
ทางนี้แน่นอน
ถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่หรือเปล่าวะ มันใช่หรือเปล่าวะ โดดลง
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อุ้ยไปด่านน้ำแล้ว
อ้าว
ไอ้ดาวไม่อยู่ด่านไหนอยู่วะ
อ่ะ
checkpoint
ถึงด่านถึงนี่แล้วถึงด่าน
นี่ ไปเอ้ยจบเกมแล้ว
เฮ้ยขอของบ้าง
เอามาเลยมามาไฟเหรอ
จบเกมแล้ว finish ที่หนึ่งคือผมนะครับด้วยความเกรียน ที่สองคือโด่มด้วยความเร็ว
เย
ที่สามคือคิมด้วยความ ความอะไรดีวะ ความแหลก
เย่ ถึงเส้นชัยอย่าง
ถูกต้องความแหลก
งั้นเราก็จบกันไปก่อนนะครับ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบต้องปิดท้ายด้วย แหม ไปไปบาย
ไม่เห็นมีผู้อะไรเลย โด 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 บ๊ายบายครับ เจอกันปีหน้า